สวัสดีค่ะ
อ่านะฮะมาว่ากันถึงเรื่องจากเมลวันนี้เป็นเรื่องของใครอะไรยังไง
เป็นเรื่องจากคุณเชอแตมนะคะ
อืม
คุณเชอแตมตั้งชื่อเรื่องนี้ไว้ว่าชื่อใครนอนข้างๆค่ะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณแตมยังคงเรียนอยู่ ตอนนั้นเป็นช่วงภาคเรียนที่สองค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมพานักเรียนไปเข้าค่ายคุณธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันเวลาสามวันสองคืน และด้วยความที่ว่าคุณแตมอ่ะเขานับถือศาสนาอิสลาม เขาก็เลยไม่อยากไปค่ะพี่
ครับ
แต่ด้วยการเข้าค่ายครั้งเนี้ยมันเป็นข้อบังคับที่นักเรียนทุกคนจะต้องไป
อืม
ทำให้คุณแตมต้องไปเข้าค่ายร่วมกับเพื่อนๆด้วย
ครับ
พอมาถึงวันที่ต้องไปเข้าค่ายอะค่ะ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากไป เพราะเนื่องจากที่ว่าเขาจะไม่สามารถร่วมกิจกรรมทางศาสนากับเพื่อนๆคนอื่นได้เลย
อืม ครับ
เขาจะต้องโดนแยกออกมานั่งข้างหลังค่ะ หรือว่าแยกออกมาอยู่ข้างนอกร่วมกับเพื่อนที่นับถือศาสนาอื่นๆแทน
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณแตมจำความรู้สึกได้ดีว่าอยากกลับบ้านแค่ไหน พอเดินทางมาถึงที่วัดได้ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็รู้สึกอยากกลับบ้านเลยค่ะ
ครับ
วัดแห่งนี้เนี่ยมันเป็นวัดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวาง เพราะว่านอกจากจะเป็นวัดแล้วเขาก็ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ
อืม
เมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยคุณครูก็ได้ให้พวกนักเรียนเดินถือกระเป๋าสัมภาระไปไว้ตรงที่พัก
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดลำลองเพื่อเข้าสู่การปฏิบัติธรรมค่ะ
อืม
ซึ่งที่พักที่ทุกคนจะต้องนอนกันเป็นเวลาสองคืนเนี่ยมันเป็นห้องที่ก่อขึ้นด้วยปูนหลังใหญ่
ครับ
ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งเป็นแนวลึกเข้าไปค่ะ ส่วนหลังคาเนี่ยจะทำด้วยสังกะสี หน้าต่างรอบที่พักก็จะติดด้วยกรงเหล็กดัด
อืม
ประตูเนี่ยจะมีสองฝั่งก็คือหัวท้าย พอเราเดินเข้ามาทางประตูเนี่ยฝั่งท้ายห้องจะเจอห้องอาบน้ำที่ตั้งอยู่ทางด้านหลังค่ะ
ครับ
ห้องอาบน้ำเนี่ยจะก่อด้วยปูนเหมือนกัน ตรงกลางห้องจะมีอ่างน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ขันวางเรียงไว้เพื่อเป็นห้องอาบน้ำรวม
อืม
อืม ซึ่งภายในที่พักเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆ
ครับ
โดยทางนักเรียนและคุณครูจะต้องนอนรวมกันทั้งหมดค่ะ
ครับ
เขาจะแยกกันแค่ชายกับหญิงเท่านั้น
อืม
ส่วนด้านบนเนี่ยจะมีกลด ลักษณะคล้ายมุ้งแต่ขนาดเล็กห้อยอยู่ ทุกคนจะมีกลดเป็นของตัวเองค่ะ
ครับ
คืนนั้นเนี่ยหลังจากร่วมกิจกรรมเสร็จ พอถึงเวลาพักผ่อนปุ๊บ ทุกคนก็แยกย้ายพากันกลับที่พัก
อืม
บางก็ไปอาบน้ำไปปูที่นอน ตอนนั้นเนี่ยคุณแตมบอกว่าเขาเห็นว่าคนในห้องอาบน้ำยังเยอะอยู่
ครับ
เขากับเพื่อนก็เลยเลือกที่จะปูที่นอนกันก่อน โดยทางวัดเนี่ยจะได้เตรียมเสื่อหมอนแล้วก็ผ้าห่มไว้ให้คนละหนึ่งชุดค่ะ
อืม
พอจัดการปูเสื่อเรียบร้อยก็ดึงกลดลงมาครอบเสื่อไว้
ครับ
สอดเก็บชายกลดไว้ใต้เสื่อทั้งสามทิศเพื่อกันยุง
อืม
พอถึงเวลานอนปุ๊บคุณครูก็ปิดไฟค่ะ
ครับ
เหลือเปิดไว้แค่ไฟตรงบริเวณห้องอาบน้ำทำให้ภายในที่พักเนี่ยมันมองเห็นแค่ไฟสลัวสลัว
อืม
แต่ด้วยความที่มันแปลกที่แปลกทางอะค่ะ คุณแตมจะเป็นคนที่นอนหลับค่อนข้างยาก
ครับ
ถ้าหลับไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตื่นขึ้นมาอีกครั้งกลางดึก เพราะเขารู้สึกว่าหลังอ่ะไปชนเข้ากับอะไรบางอย่าง
อืมอืม
ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะพี่ว่ากลดที่เขาให้นอนกันอ่ะมันเป็นกลดขนาดเล็กขนาดสำหรับแค่หนึ่งคนเท่านั้น
อืม
คุณแตมเนี่ยพอรู้สึกว่าเขาอะหลังไปกระแทกกับอะไรเขาก็เลยพลิกตัวหันไป
ครับ
เพื่อที่จะดูว่ามันมันมีใครเข้ามาเพราะตอนนอนเขานอนคนเดียวไง
อืม
แล้วเขาก็จำได้ว่ากระเป๋าอ่ะเขาวางพิงกำแพงไว้ที่ด้านนอก
ครับ
ตอนนั้นด้วยความงวงเงียค่ะคุณแตมไม่ได้คิดเรื่องผีหรือเรื่องลี้ลับอะไรเลย
อืม
เมื่อหันกลับไปเขาไม่เห็นอะไรเลยค่ะเพราะว่าความมืด
ครับ
คุณแตมเขาก็เลยใช้มือเอื้อมไปคลำแทนแต่ปรากฏว่าคุณแตมอ่ะไปจับเข้ากับอะไรบางอย่าง
อืม
คุณแตมก็เลยเลื่อนมือคลำไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาจับได้ค่ะ
ครับ
ลักษณะคล้ายคนนอนหงายห่มผ้าอยู่ข้างๆ
อืม
แขนแนบกับลำตัวขาเหยียดตรง
ครับ
คุณแตมสัมผัสได้ว่าตัวคนที่เขาสัมผัสได้ค่อนข้างแข็งค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่าที่เข้ามานอนด้วย
ครับ ครับ
คุณแตมก็เลยเริ่มออกแรงเขย่าตรงบริเวณแขนค่ะเพื่อจะปลุกถามว่าเนี่ยใคร แต่มันไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา
อืม
สิ่งนั้นเนี่ยยังคงนอนนิ่ง
ครับ
ในหัวของคุณแตมเริ่มคิดไปต่างๆแล้วค่ะว่าคุณแตมอะละเมอเข้าไปนอนในกลดของเพื่อนหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามีเพื่อนคนไหนเข้ามานอนในกลดของเขา
ครับ
แต่ทันใดนั้นอ่ะมันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาค่ะพี่
ครับ
มันเป็นเสียงลมหายใจที่ดังและก็แรงมาก
อืม
เมื่อเขาหายใจออกอ่ะคุณแตมรับรู้ได้ถึงลมที่มันมันสัมผัสโดนกับคุณแตมเลยค่ะ
ครับ
คุณแตมตกใจมากรีบลุกขึ้นนั่งเพราะว่าเขารู้สึกว่าเหมือนกับใบหน้านั้นมันอยู่ใกล้กันมากค่ะ
อืม
แต่พยายามมองแค่ไหนก็มองไม่เห็น
ครับ
คุณแตมเอื้อมมือไปจับที่ชายกลดดู คือทั้งสี่มุมของทุกชายกลดอ่ะยังคงเหน็บไว้ใต้เสื่อเหมือนเดิม
ครับ
คุณแตมก็เลยตัดสินใจดึงชายกลดตรงปลายเท้าออกเพื่อที่จะออกมาจากกลดค่ะ
อืม
และเขาก็เดินไปหาเพื่อนที่กลดข้างๆเอื้อมมือเข้าไปเพื่อจะควานหาดูว่าเพื่อนเขายังอยู่ข้างในหรือเปล่า
ครับ
ปรากฏว่าคุณแตมก็ไปจับโดนขาของเพื่อนที่อยู่ข้างใน
อืม
พอย้ายไปดูอีกกลดหนึ่งก็เจอเพื่อนอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้เนี่ยคุณแตมก็เลยเดินไปเดินมาอยู่ข้างนอกสักพักหนึ่งค่ะแล้วก็คิดว่าจะเอายังไงดี
อืม
ทำไมอยู่ๆก็หากลดของตัวเองไม่เจอ
ครับ
คุณแตมเงยหน้าขึ้นไปมองแสงสลัวๆซึ่งมองเห็น เงาลางๆอะค่ะ คุณแตมเนี่ยบอกว่าคุณแตมอยู่ในหลังที่สามนับจากฝั่งประตูด้านหน้า
อืม
คุณแตมก็เลยนับจากกลดดูปุ๊บพอหันไปหลังที่หนึ่งสองสามแล้วคุณแตมก็เอื้อมมือเข้าไปจับอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่า
ครับ
ในกลดคุณแตมยังมีบางอย่างนอนอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อืม
ยังไปจับเท้าใครได้คุณแตมก็เลยเลือกที่จะไม่เข้าไปแล้วก็นั่งอยู่ที่หน้ากลด
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณแตมบอกว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกกลัวเลยเลย
อืม
แต่เป็นความรู้สึกงงมากกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วสรุปกฎของเขาอยู่ที่ไหน พอนั่งอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีคุณครูคนหนึ่งเดินมา
อืม
คุณแตมมองไม่เห็นหน้าว่าเป็นใครนะคะแต่ว่าคุณแตมจำเสียงคุณครูได้ว่าเป็นครูคนนี้แหละ
ครับ
คุณครูถามแตมว่าทำไมมานั่งตรงนี้ไม่เข้าไปนอน คุณแตมก็ตอบไปว่าหนูหากฎของตัวเองไม่เจอค่ะ
อืม
ในกฎที่หนูออกมามีใครนอนอยู่ก็ไม่รู้ แต่ดูเหมือนคุณครูจะไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่อะค่ะแล้วคุณครูก็ดันตัวแตมเข้าไปในกรดแล้วก็พูดแค่ว่าเข้าไป
ครับ อืม
หลังจากดันแตมเข้าไปในกรดได้แล้วปั๊บคุณแตมก็เลยจำใจนั่งอยู่ในกรดที่ยังคงมีคนนอนอยู่
อืม
แล้วก็ยังได้ยินเสียงหายใจแรงๆเป็นระยะระยะอยู่ค่ะ
ครับ
เอื้อมมือไปก็ยังเจอขาของคนบางคนอยู่เช่นเดิมทีนี้เนี่ยคุณแตมเริ่มรู้สึกทนไม่ไหวแล้วบวกกับความรู้สึกว่าโมโหเพราะง่วงนอนค่ะพี่
อืม
คุณแตมเขาก็เลยรีบมุดออกมาจากกรดแล้วมานั่งเท้าคางหลับที่หน้ากรดนั่นแหละ
ครับ
จนพอเสียงระฆังดังขึ้น ถึงเวลาที่ต้องตื่นนอนแล้ว
อืม
เป็นการตื่นนอนที่คุณแตมบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สดชื่นเลยเพราะเขาหลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืน
ครับ
สุดท้ายเนี่ยตัวเองก็ต้องมานั่งหลับในสภาพแบบนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าใครไปอยู่ในกรดของเขา
อืม
พอไฟในห้องเปิดขึ้นทุกอย่างสว่าง สิ่งแรกก็คือเขาหันไปมองที่กรดเพื่อจะดูว่าใครที่มานอนในกรดเขาค่ะ
ครับ
พอปรากฏว่าเมื่อหันไป เขาไม่มีใครเลยแตมนั่งอยู่ข้างหน้ากรดของตัวเองมาตลอด
อืม อืม
อืมทีนี้เนี่ยแตมก็เลยหันไปมองกฎของเพื่อนๆแล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนเขาทุกคนก็อยู่ในกรดของตัวเองค่ะ
อืม
เพื่อนๆเขาที่อยู่ในกรดก็มองมาที่คุณแตมสงสัยว่าทำไมถึงไปนั่งอยู่ข้างนอกกรดอยู่อย่างนั้น
ครับ
คุณแตมเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟังเลยเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
และเขาก็คิดว่าคืนนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไหม
ครับ
ถ้าเกิดขึ้นจะทำยังไงดี คืนต่อมาค่ะคุณแตมก็เลยยืนนับกรดของตัวเองอีกรอบเพื่อความมั่นใจว่ากรดของตัวเองอยู่หลังที่สามจริงๆ
อืม
แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยคุณแตมก็ได้สอดเก็บชายทั้งสี่เหมือนเดิมและต้องและตั้งใจว่าคืนนี้เนี่ยจะไม่มีใครเข้ามาในกรดของเขาได้อีก
อืม
เสร็จแล้วค่ะคืนนี้มันไม่ใช่ปรากฏว่าคุณแตมเนี่ยอยู่ๆก็ออกมานอนข้างนอกกรดครึ่งตัวค่ะพี่
ครับ
ปกติเนี่ยคุณแตมไม่ใช่คนที่นอนละเมอหรือนอนดิ้น ยิ่งอยู่ต่างที่ด้วยแล้วเนี่ยเขาแค่แทบจะนอนไม่หลับแล้วค่ะ ปรากฏว่าครึ่งตัวบนของคุณแตมอะออกมานอนอยู่ข้างนอกกรดในลักษณะเฉียงๆ
อืม
ทั้งๆที่คุณแตมจำได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาเก็บเก็บชายกรดทั้งสี่ทิศไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถ้าคุณแตมนอนดิ้นจริงๆอ่ะก็ไม่มีทางที่จะนอนออกมาอยู่ในลักษณะนั้นได้
อืม
ชายกรดฝั่งที่คุณแตมออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นลักษณะคล้ายๆมีคนดึงออกค่ะพี่
ครับ
คุณแตมก็เลยรีบลุกกลับเข้าไปข้างในแล้วเก็บชายกรดมาอีกครั้ง
อืม
แล้วก็นอนหลับไปจนถึงเช้าค่ะ
ครับ
เมื่อกลับมาจากการเข้าค่ายคุณธรรมปุ๊บเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังคาใจคุณแตมอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
คุณแตมก็เลยไปถามเพื่อนๆว่าตอนไปเข้าค่ายได้มีใครเข้ามานอนใน กรดของคุณแตมบ้างไหม
อืม
ทุกคนก็บอกว่า ไม่มีพวกเขานอนหลับสบายดีไม่มีใครตื่นกลางดึกหรือว่าไปนอนกับใครเลย
ครับ อืม
คุณแตมก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ครับ
ซึ่งเพื่อนๆก็ยืนยันว่าไม่ใช่พวกเขาหรอกเพราะว่าเขาหลับกันสนิทดีและก็ไม่มีใครออกมาจากกฎตัวเองเลย
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองอะคิดไปเองหรือว่ามีอะไรบางอย่างมานอนด้วยจริงๆอืม
อืม อะไรที่อยู่แถวนั้นแหละ
อืม
อะไรที่อยู่แถวนั้นแหละค่ายปฏิบัติธรรมอ่ะเขาอาจจะมารอรับส่วนบุญมาขอรับส่วนบุญก็ได้ไง
อืม
เออนะครับแต่มานอนอยู่ข้างในนั้นให้จับให้รู้สึกได้เนี่ยก็ไม่ไหวนะบางที
คือหนูก็ไม่เคยไปนะพี่ตอนที่เรียนอยู่เขาก็มีค่ายแบบนี้แหละแต่ที่ความหนูเป็นไม่ได้เป็นพุทธ
อืมอืม อืม อืม
แต่ทางโรงเรียนหนูเนี่ยจะอนุโลมให้ก็คือถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไป
อืม
อืมก็เลยไม่รู้ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
อืมนะฮะก็จะเป็นเหมือนกับนั่นแหละที่เขาไปค่ายปฏิบัติธรรมคล้ายๆกับการไปเก็บดอกไม้แต่ไม่ถึงขั้นนั้น
ค่ะ อืม
เออนะครับ